ต่อจาก Animation vs Math แล้วก็ Animation vs Physics นะครับเราก็จะมาดูต่อกันที่ Animation vs Geometry ครับแล้วถ้าเดี๋ยวเขามีตอนในหม่ออกมาอีกในอนาคตเนี่ยผมก็จะเอามาเล่าให้ฟังกันอีกแน่นอนครับเนื้อเรื่องของคราวนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะตรงไปตรงมาครับเข้าใจได้ไม่ยากมากเพราะงั้นผมก็เลยจะหยิบมาลงนละเอียดจริงๆแค่ทั้งหมด4เรื่องด้วยกันครับก็คือ Golden Ra, t i o fractal แพลตตอนิกโซลิดแล้วก็มิติที่4ครับแต่ว่าผมค่อนข้างจะมั่นใจเลยครับว่าผมน่าจะเจอรายละเอียดที่หลายๆคนมองข้ามไปเพราะงั้นอย่าลืมติดตามดูจนจบวิดีโอนะครับโ o เด้นเรชโหรือว่าอัตราส่วนทองคำเนี่ยมันก็คืออัตราส่วนที่มีค่าเท่ากับประมาณ1.618เขียนแทนด้วยตัวอักษรกรีกไฟอย่างที่เขาโชว์ในวิดีโอครับซึ่งในคลิปเนี้ยอะไรก็ตามที่มีสีทองมันก็จะไปเกี่ยวข้องกับอัตราส่วนทองคําหมดทุกอย่างเลยครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างอัตราส่วนทองคำเนี่ยมันมักจะถูกเชื่อมโยงเข้ากับความสวยงามครับคือคนเราส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมองว่าอะไรก็ตามที่มันมีอัตราส่วนทองคําแอบแฝงอยู่เนี่ยมันก็จะสวยงามน่ามองกว่าครับอย่างที่เรามักจะเห็นกันในภาพวาดหรือว่างานศิลปะสวยๆว่าการจัดวางภาพของเขาเนี่ยมันมักจะมีอัตราส่วนทองคําแอบแฝงอยู่โดยที่ตัวศิลปินเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจเลยด้วยซ้ำไปครับ รูปสีทองรูปแรกที่เราจะได้เห็นกันนะครับก็คือสามเหลี่ยมมุมฉากตรงคําครับหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือแคปเลอร์แทรนเกลเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีด้านสั้นยาวหนึ่งหน่วยแล้วก็ด้านตรงข้ามมุมฉากยาวไฟล์หน่วยครับหรือจะสังเกตจากด้านล่างนี้ก็ได้ครับเขาบอกว่าวงกลมอันเนี้ยมันจะมีเส้นรอบรูปยาวไายไฟแปลว่าเส้นผ่าสศูนย์กลางของวงกลมซึ่งก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากเนี่ยมันจะยาวเท่ากับไฟล์ครับแล้วก็จากด้านประกอบมุมฉากที่ยาวรูทไฟลเนี่ย มันก็จะทำให้ซเรียมจัตุรัสอันใหม่ที่เขาวาดขึ้นมามีพื้นที่เท่ากับไฟายทำให้มันกลายเป็นสีทองครับต่อมานะครับก็คือทฤษฎีบทของพิทาโกรัส a 2กําลังสองบวก B กําลังสองเท่ากับ4กําลังสองครับซึ่งจากความยาวของแต่ละด้านที่เราเห็นเมื่อกี้เนี่ยเราก็จะได้ว่า1-5-5-2บวกไฟเท่ากับฝยกกําลังสองเป็นคุณสมบัติอันหนึ่งของอัตราส่วนทองคําครับ ฉากต่อมาตอนที่เรากาลังเห็นน้องส้มวิ่งหนีเนี่ยมันผ่านไปเร็วมากนะครับแต่ว่าเศษส่วนต่อเนื่องที่น้องฝฟายเขาเขียนขึ้นมาเนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับอัตราส่วนทองคําครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยน้องส้มเขาก็จะวิ่งหนีลงไปในก้นหอยทองคําครับซึ่งเราก็จะได้เห็นมันไปแล้วจากหลายรูปที่ผมโชว์ให้ดูก่อนหน้านี้นะครับโดยที่ตัวก้นหอยอันนี้เนี่ย มันจะสร้างขึ้นมาจากสี่เหลี่ยมทองคำครับซึ่งก็คือสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่ด้านยาวหนึ่งกับไฟเสร็จแล้วเราก็จะแบ่งมันออกเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสกับส่วนที่เหลือครับโดยที่สําคัญนะครับสี่เหลี่ยมที่เป็นส่วนที่เกิดออกมาเนี่ยมันก็จะยังเป็นสี่เหลี่ยมทองคําอยู่เหมือนเดิมครับก็คือเราจะสามารถทําแบบนี้ซ้ําไปกี่ครั้งก็ได้แต่ว่าสี่เหลี่ยมใหม่ที่เราได้ออกมาเนี่ยมันก็จะมีอัตราส่วนความยาวด้านเป็นอัตราส่วนทองคําเสมอครับ เราก็เลยจะสามารถว่ารูปก้นหอยอันนี้เนี่ยให้มันลึกลงไปได้เรื่อยๆแบบไม่มีที่สิ้นสุดครับ2รูปต่อมาเนี่ยมันจะมาพร้อมๆกันเลยนะครับก็คือกระเบื้องของเพนโรสครับโดยที่กระเบื้องอันนี้เนี่ยมันจะมีแบบลูกดอกแล้วก็แบบว้าวครับแล้วทั้ง2รูปนี้เนี่ยมันก็จะมีอัตราส่วนายาวด้านหลายๆอันเป็นอัตราส่วนทองคําเหมือนกันเลยครับ แล้วเราก็จะมาปิดท้ายเรื่องอัตราส่วนทองคาด้วยรูปห้าเหลี่ยมครับเพราะว่าอัตราส่วนความยาวในรูปนี้เนี่ยมันจะมีอยู่หลายอันมากๆเลยครับที่ออกมาได้ไฟล์หรือว่าไฟล์ย,ยกกําลังสองมันก็เลยทําให้เราสามารถซัมมอนน้องไฟล์เนี่ยออกมาได้หลายตัวมากๆจากการวาดรูปห้าเหลี่ยมด้านเท่าครับจบจากเรื่องอัตราส่วนทองคํานะครับเราก็จะมาต่อกันที่แฟ a กทัลครับ f ฟร็กทัลเนี่ยมันก็คือรูปร่างที่มีความคล้ายกับตัวเองทําให้เราสามารถซูมลึกลงไปเรื่อยๆแล้วสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันก็จะยังมีหน้าตามเหมือนเดิมอยู่ตลอดครับตัวอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือของที่ผมเคยอัปโหลดไปนานมากแล้วมีชื่อว่าแมนเดอโบลเซตครับเป็นแฟ a ็กทอันหนึ่งที่ผมชอบที่สุดและเพราะว่ามันสวยมากๆเลยครับแต่ว่าในคลิปนี้นะครับแฟกทอันแรกสุดที่เราจะได้เห็นเนี่ยมันก็คือพรมของเซอร์พินสกี้ครับ ส่วนตัวสัตว์ประหลาดที่กำลังไล่กระทืบเราอยู่เนี่ยเดี๋ยวผมจะกลับมาพูดถึงอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าเซอร์เพนสกี้คาเพนะครับมันก็คือรูปร่างที่เกิดจากการเอาสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยมาเจาะรูตรงกลางทิ้งไปเรื่อยๆครับซึ่งถ้าเกิดเราทำไปจนครบอินฟินิตี้ครั้งเนี่ยเราจะได้รูปปิด2มิติที่มีพื้นที่เป็นศูนย์แต่ว่ามีเส้นรอบรูปยาวเป็นอนันต์ครับ ผ่านมาอีกแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็จะได้เห็นแพทเทิร์นที่คล้ายๆกับโพรมของเซอร์พินสกี้อีกรอบหนึ่งครับแต่ว่าคราวนี้มันจะเป็นเวอร์ชั่นที่เป็นรูปห้าเหลี่ยมครับต่อมาแฟรกทอลสุดท้ายนะครับมันก็คือเส้นโค้ง Dragon Curve ที่โผล่ออกมาหลังการระเบิดอันนี้ครับโดยที่เส้นโค้งแบบนี้มันจะเกิดมาจากการเอาเส้นตรง1เส้นมาบิดซ้ำไปเรื่อยๆครับแต่ว่าเวอร์ชันที่เราเห็นในคลิปเนี่ย ันจะพิเศษกว่านั้นอีกนิดนึงมีชื่อเรียกว่า Golden Dragon Curve ครับเพราะว่าแทนที่เราจะเอาเส้นตรงมาบิดเป็นมุนฉากแบบเมื่อกี้เราจะบิดให้มันกลายเป็นสามเหลี่ยมที่มีความยาวด้านขึ้นกับอัตราส่วนทองคำครับซึ่งหลังจากที่เราทำไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะได้เส้นโค้งมังกรทองแบบเดียวกับที่เราเห็นในคลิปครับ เรื่องต่อมานะครับก็คือแพลตตอนิกโซลิดหรือว่าทรงตันของเพลโตครับซึ่งมันก็คือรูปทรงใน3มิติที่มีหน้าแต่ละหน้าเป็นรูปเหลี่ยมด้านเท่ารูปเดียวกันหมดทุกหน้าครับซึ่งมันก็จะมีอยู่ทั้งหมด5แบบด้วยกันครับก็คือทรงสีหน้าเรตตารีดอนลูกบาทก์เฮกซาฮฮดอนหรือว่าคิวบ์ทรง8หน้าออกตาฮฮดอนทรง20หน้าไอโคซาฮฮดอน แล้วก็ทรง12หน้าโดดเดคขาฮีดรอนครับซึ่งมันก็คือรูปทรงสามมิติทุกอันที่น้องส้มเขาพยายามสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะขังตัวสัตว์ประหลาดเอาไว้ข้างในครับจุดที่น่าสนใจนะครับก็คือรูปทรงแต่ละอันที่ว่าไปเนี่ยมันจะมีสีแตกต่างกันออกไปครับหรือที่สีของมันเนี่ยมันจะไปตรงกับาธาตุทั้ง5ที่เพลโตเขากำหนดให้กับรูปทรงแต่ละอันครับ ron, เตตาฮฮดรอนี่จะเป็นตัวแทนของาธาตุไฟเฮกซาฮีดรอนเป็นตัวแทนของาธาตุดิน ออกต่ฮิดอนแทนธาตุลมอโคสัฮิดอนแทนธาตุน้ําแล้วก็โดเดก้าฮิดอนแทนธาตุอีเทอร์ซึ่งเป็นตัวแทนของอวกาศหรือว่าจักรวาลครับสังเกตได้จากตอนที่เราเดินเข้าไปในโดเดก้าฮิดอนครับที่เราจะได้เจอกับน้องส้มหมวกที่เขามาจากจักรวาลคู่ขนานอะนิเมชั่น vs ฟิสิกส์ครับตรงกับที่โดดเดก้าฮิดอนเนี่ยมันเป็นตัวแทนของธาตุจักรวาลเรียกได้ว่าเขาลงรายละเอียดได้เป๊ะมากๆเลยครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่เขาได้แสดงให้ดูเนี่ยก็คือการสร้างไอโคซาฮฮดอนจากสี่เหลี่ยมทองคำา3อันแล้วก็การสร้างโดเดกะฮีดอนจากสี่เหลี่ยม3อันที่มีอัตราส่วนของยาวด้านเป็นไฟล์ยกกำลังสองครับมาถึงเรื่องสุดท้ายนะครับหลังจากที่น้องส้มเขาสามารถจับสัตว์ประหลาดขังในทรง12หน้าได้สำเร็จเนี่ยเราก็จะเห็นรูปทรงสีเหลืองอันใหม่โผล่มาอยู่ข้างในนั้นครับ ซึ่งถ้าเกิดเราสังเกตดูดีๆเนี่ยรูปทรงสีเหลืองอันนี้มันจะมีหน้าตาเหมือนกับตัวสัตว์ประหลาดที่เราเห็นตอนแรกเลยครับซึ่งมันก็คือรูปทรงสี่มิติที่มีชื่อว่า t 4 e c e ครับก็คือตัวเส้นเรื่องโดยสรุปเนี่ยมันจะเริ่มจากตอนที่เราโดน24 e ซ c e วิ่งไล่แล้วก็จบลงที่เราทำให้24 e c e เนี่ยมันกลับใจได้ด้วยการจับมันเข้าไปขังในโดเด้วยกะฮีดอนแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นสีเหลืองครับ ซึ่งหลังจากที่มันกลับใจแล้วเนี่ยมันก็จะพาเราเข้าไปในมิติที่4ครับสังเกตได้จากเพื่อนๆของมันที่เป็นรูปทรงแพลตตนิกโซลิดในเวอร์ชัน4มิติครับไฮเปอร์เตตราฮีดอนจะแทนธาตุไฟไฮเปอร์คิวบ์แทนธาตุดินไฮเปอร์ไอโคซาฮีดอนแทนธาตุน้ําส่วนไฮเปอร์ออสตาฮีดอนที่เป็นตัวแทนของธาตุลมเนี่ยมันหายไปไหนไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็คือไฮเปอร์โดเดกาฮีดอนที่แทนธาตุจักรวาลครับ โดยที่จริงๆแล้วตัว24วินท์เองเนี่ยมันก็เป็นแพลตตันิกโซลิดใน4มิติเหมือนกันครับแต่ว่ามันจะพิเศษกว่าอันอื่นนิดนึงตรงที่มันจะไม่มีเวอร์ชัน3มิติเหมือนกับเพื่อนๆของมันครับแล้วตอนจบของวิดีโอนี้หลังจากที่น้องส่งเขาได้เข้าไปในโลก4มิติแล้วเนี่ยนะครับทุกอย่างมันก็จะยุบตัวลงกลายเป็นจุด0ูนย์มิติเป็นการวนลูปกลับไปเริ่มต้นใหม่หมดอีกรอบหนึ่งครับก็คือผมเดาว่าไอ้จุดๆเนี้ยมันน่าจะเป็นจุดเดียวกันกับตอนเริ่มวิดีโอครับ แล้วจุดในสุดมิติอันนั้นเนี่ยมันก็จะขยายออกมาเป็นเส้นตรง1มิติแล้วน้องส้ม1มิติก็จะขยายออกมาเป็น2มิติที่ก็จะสร้างรูปทรง3มิติขึ้นมาแล้วก็จบลงที่รูปทรง4มิติแล้วก็วนไปเรื่อยๆครับซึ่งเนี่ยแหละก็ติว่าเป็นการสรุปจบเนื้อเรื่องของ Animation v e อร์ชั่นจิในวันนี้ครับ ถ้าเกิคนไหนชอบคอนเทนต์แบบนี้แล้วก็อยากจะช่วยการอุดหนุนช่องแมทเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับก็สามารถโอนเข้ามาทาง QR code อันนี้ได้เลยครับแล้วผมก็ต้องขอขอบคุณเมมเบอร์ทุกคนสำหรับการสนับสนุนด้วยครับโดยเฉพาะเมมเบอร์เลเวล3 คุณเดปหาคุณหานะคุณทายาทคุณสาโรธคุณสแตนพีพีคุณดัสไลเวอร์คุณกล้านนรงคคุณภาคคุณเกร็ดบุมคุณเอ็คุณอากาศจำใสคุณตูนเอคุณรักทิคุณชมเข้คุณวัฒนาวิทย์คุณพี่ภูนเดเ a รนคุณโกการคุณบุกี้คุณจ๊อบพีคุณมันหวานแล้วก็คุณบารัตครับขอบคุณทุกคนมากมากครับ